วันนี้เราอยู่กันในเกมญี่ปุ่นสุดเกรียน ที่เล่นไปแล้วถึงกับอีหยังวะ นี่มันเกมอะไรกันนี่ ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์กันก่อนนะครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เราเป็นหุ่นยนต์ของพี่แว่นนะครับ
อ่าใช่แล้ว
เดี๋ยวมันมันกำลังมีใครมา
ข้างล่างเหรอ
ใช่
นี่เดี๋ยวพามาดูพี่แว่นเขาได้สร้างเรามา
เออ เออแล้วเขาดูอะไรนะ
เออนี่มันเต็มไปด้วยอนิเมะทั้งหมดเลยนะครับ
เออ เออแล้วแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้มีเขายูนิคอร์นด้วยใช่ไหม
เออน่าจะใช่นะ
มันเข้ามาแล้วมันเข้าบ้านมาแล้ว
หรือว่าหรือหรือว่ามันคือเสาสัญญาณหรือเปล่า
เสาสัญญาณเหรอในการควบคุมเหรอ
อ่า
โอเคเหมือนมีคนเข้าบ้านมา
ไอ้หก
เอ้ยนั่นไงเอ้ยเขามาขายประกันแน่เลย
ขายประกันบ้านนี้มีประกันแล้วไม่ต้องเข้ามา
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไง ไม่ไง
บ้านผมมีประกันแล้วครับ
ฮะ คืออะไรอ่ะ
กูกูเรนเนปป้า
เฮ้อมันคือท่าเหรอ
ไปข้างเหรอ
ถ้าเสยคาง
มีอีกไหมมีใครมาอีกไหม
เออ
ดูดิ
นี่เป็นเรียนกับรถถังเลยมาเนี่ย
มี อีก
ไม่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 
นี่เหรอนี่ ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
ไม่ ไม่
ไม่ให้เข้าครับบ้านนี้มีประกันแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องมาขาย มารวมมัดรวมมาเลยมัดรวมมาเลยครับผมนี่นี่นี่
มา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 โอ้ยใช่แค่ต่อยปกติก็พอแล้วปะ
อุ้ยมีดาบด้วย
เฮ้ยโคตรเท่
นี่
ต่อยไปต่อยเฮ้ยดับ lightsaber อุ้ย
ดาบเอออุ้ย free time free time คืออะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยดูดูรถคันนั้นดิ
เฮ้ยโคตรเท่ จี ที
นี่มันจี
อยากได้อ่ะ
ทีอาร์
อาร์
ฉันจะซื้อ ผมอยากได้ จี ที อาร์
แกจะเอาไปทำอะไรล่ะ จี ที อาร์ ล่ะ
ผมจะเอา จี ที อาร์
อย่างแกขับเบนซ์ก็พอแล้ว
ผมจะ จี ที อาร์
แกเกือบจะตายไปแล้วนะเมื่อคืนน่ะถ้าแกขับ จี ที อาร์ เฮ้ยทุกคนมี
ผมจะ จีทีอาร์
มีนักเลงว่ะ
โอ้ยแล้วพูดสิ
มีนักเลงว่ะ
เออ
ยืนทำเก่าเลยวะหุ้ยมี
แล้วทำไมเขาต้องทำทรงผมแบบอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนพวกอีกาเปล่า
อ๋อ
ซูซูรันน่ะ
อีกรรมคณะ
เออ
อีกามคณะไม่ใช่แล้วคนละอันแล้ว โอเคเหมือนว่าเราต้องคอยปกป้องโอ้โหมาอีกแล้วว่ะ
เฮ้ยพี่อ้วนพี่อ้วนสองโต
พี่ใหญ่พี่ใหญ่มาเฉย
พี่ทำไมกินเยอะกินเยอะมันลงพุงนะครับนี่ออกกำลังกายบ้างนี่
อ๋อ โอ้ย
มา
มามันรวมมาเลยมันรวมมา
แบบว่าเซเบอร์
เข้าแถวต่อคิวได้ทุกคนได้ได้ทุกคน
เลย ไม่ไงนี่ไง
เฮ้ยท่าอะไรอะ
ถ้า
ศอกเข่า
ตีตีเข่าตีศอก
เข่าใส่ไข่
เข่าใส่ไข่
เดี๋ยวเจอท่าเข่าใส่ไข่
เขามีแต่ข่าวใส่ไข่อันนี้เข่าใส่ไข่
เข่าเนี่ยแหละเฮ้ยมันถีบอือหือนี่แน่เคลี้ยงไป
ขี่มาเลยไม่อะไม่อะไม่อะไม่เอ้ยกินโดนัท
เฮ้ยพี่อ้วนกินอะไรอุ้ยกินโดนัทเหรอ
โดนัทยังมีรู้เลยเมื่อไหร่ยูจะตายสักที
อืมอืม เฮ้ยโดนัทเหมือนว่าเขากินแล้วมันจะเพิ่มพลังว่ะ
เฮ้ย
เอองั้นเราต้องห้ามให้เขากินโดนัทนะ
โอเค
ไม่มีแล้วเหรอขอเก่าๆหน่อย
ให้เขากินให้เขากินสลัดแทน
หูยข้างซ้าย ซ้ายมาเต็มเลยทุกคน
โอ้ย เออโอ้ ย
ไหนอ่ะพี่ชาย
โอ้ยมีพี่วัยรุ่นผมขาวด้วยวัยรุ่นหงอก
เฮ้ยเขาทำสีผมมา
อ๋อ
อันนี้ท่าอะไรอีก
คาราเต้คลิก ลูกเตะคาราเต้
โอเคทำไงอ่ะซ้ายขวาซ้ายขวาคลิก อ้าวไม่ใช่ซ้ายขวาคลิกซ้ายขวาคลิก
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยโอ้ย
ไม่รู้ฟันดาบไปก่อนมั่ว มั่ว
สายมวยมันมันกินโดนัทมันกินโดนัทอยู่
นี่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 นะ
เออเออต่อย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 ขายประกันมาพร้อมกับพี่อ้วน
พี่อ้วนชวนหิว ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานี่นี่
นี่มาดิมาดิ
ต่อยพุงยุบเลย คืออะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยผ่านแล้ว
เฮ้ยทุกคนผ่านด่านหนึ่งแล้ว
เย้ หอเจ๊ะ
เดี๋ยว
หิว
หิว
หิวตอนดึก
เฮ้ยอันนี้คือตัวเราเหรอ
ใช่
ใช่
เราลงมาโอ้โหแล้วด้วยไม่แล้ว
พี่พี่แว่นไง
อ๋อแล้วคือพี่แว่น
อ๋อเราเราขี้กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยมันจะไม่มีผีใช่ไหมเนี่ย
เออนั่นดิอุ๊ยน่ากลัว
บรรยากาศหนังผีชัดๆ
เอ้ยแล้วทำไมไม่ให้หุ่นยนต์ลงไปเอาอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่อันนี้มันพี่แว่น
โอ้มีกระดาษด้วยทุกคน
โอ้มีกระดาษอ่านอ่านอ่านเร็ว เขาบอกว่าแกงกะหรี่ของคุณอยู่ในช่องฟรีซไม่ต้องห่วงเรื่องไมโครเวฟ
อะไรอ่ะ อ่า จากแม่
คือคือไม่ต้องกลัวที่จะใช้ไมโครเวฟขี้กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยใช่หรอโอเคเดี๋ยวผมเปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวยไม่ใช่
<laughs> แกควรมีฟอง
<laughs> เก๊กฮวยบูดชอบเลยเก๊กฮวยบูด
โอเค
โอเคภาวนาภาวนาทำไม
ดี
เฮ้ย ปกป้องแกงกะหรี่ทำไมอ่ะ
แล้วฉันทำไมถือปืนมืออย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวอะไรนี่
ผี
ยิง
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เออ เออ
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เอ้ยแล้วทางหนูมีปะ
โอ้โห
โอ้ยมีเยอะเลยยิงเร็วเร็วเออ
เต็มเลย อืม
ปิ้วปิ้ว
อืม
ปิ้วปิ้ว
เออพ่ออย่าห่วงทางนี้
นี่มันปืน
ปิ้วปิ้ว
พ่อปกป้องพ่ออยู่ใกล้ๆแกงกะหรี่ไว้
นี่มันนี่มันเออปืนแบบไหนเด็
<laughs> ปืนมือ
ปืนมือเหรอ reload กระสุนกีตาร์ยิงปืนแบบมือได้ได้ไหม
เออเออ เออ
เอ้ย
อ่ะ
เออ
ไป
เข้ามาฉันจะยิงแก
เอา
ปิ้ว
เนี่ยเหรอ
เออ
ปิ้ว
เฮ้ยมันหิวแล้วทำไมเวฟนานจังเลยแกงกะหรี่
ปิ้ว
กันไว้กันไว้เร็วๆมันจะมาเอาแล้วเร็วๆยิงมันเร็วๆ
เนี่ย
ปิ้ว
เออ
เออ
ปิ้ว
สวยยิง
ยิง
สวยยิงยิงสวยยิงยิง
เออ
กินอะไรอ่ะ
ยิงยิงเร็ว
ไม่รู้
โอ้ยมันทำ
เฮ้ยมันมาทางนู้นเอง
ปิ้ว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 
พี่ชายพี่ชาย
ยิงไป ดูข้างหลังด้วยดูข้างหลังด้วย
โอ้ย โหโหโหเอ้ยมีเต้นด้วยอ่ะ
ปกป้องได้แล้ว เย้โอ้ยหลังน่ากินมาก
แกงกะหรี่ที่แสนอร่อยเป็นของคุณนะครับ
เฮ้ยมีกล่องของขวัญด้วย
คือของขวัญอะไรอ่ะ ของขวัญคืออะไร อุ้ยอะไรไม่รู้เต็มเลย
เออของอ่ะ
โอ้พลังพลังป้องกันป่ะ
น้ำอะไร
เขาบอกว่าโอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มีมีเงาเด็กด้วยว่ะเด็ก ผีป่ะวะ
Make sure nobody จะเออให้แน่ใจไม่มีใครเข้ามาในห้องฉัน
โอเค
แต่มีนะ
เพราะมันมาทั้งสองทางเลย
ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา
เออเออสวยสวยสวยเอากลับไปทางซ้ายกลับไปทางซ้าย
<laughs> ขวาทีซ้ายที
ไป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 โอ้ยจ่อหอเจี๊ยะโอ้ยจ่อหอเจี๊ยะมาดิโอ้ยจ่อหอเจี๊ยะมาดิครับ
เอ อ พลังแห่งครัวคุณต่อยมาเลยครับมานี่ครัวคุณต่อยมา
ตอนสนิท
ไม่อะไอ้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 มาดิ
เอง นี่นะ โอเคเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นด้วย ห้ามให้ใครเข้ามา ในบ้านนี้
อย่าเข้ามานะเว้ยนี่คือบ้านของฉันแกมีเขา
กินเหรอกินเหรอกินเพิ่มพลังเหรอ
โอ้ฉันไม่ได้หันอนุญาตให้แกเลยเนาะ
ห้ามบุคคลแปลกหน้าเข้ามานะครับเจ้านายผมสั่งเอาไว้
เออ สวย ไม นี่นี่นี่โดนไปโดนไปโดนไปเสยคางเสยคาง
นี่หนูนี่หนู เฮ้ยเฮ้ยซ้ายขวาเลยวะซ้ายก่อน
เชื่อ
จับทุ่มไปหนึ่งที
ไม่อะคาราเต้ยังสู้ไม่ได้ยังสู้มวยไทยไม่ได้เลยนะ
ป๊อกป๊อก
พลุกปุ๊ก
ต่อยแบบหุ่นยนต์คือป๊อกป๊อกเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกถีบประตูเหรอ
เฮ้ยโอ๊ย นี่แกทำให้บ้านฉันต้อง
นี่ อืม
หัวขาวจังเลย
ทำประตูใหม่ เฮ้ย
ไม่หัวขาวจัง
โอเค
พี่ทาง
เลย
หัวขาวเพราะว่าแก่แล้ว
ใช่
เหมือนมีเวลาว่างอะทุกคนเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ
ทำอะไรได้
ไม่รู้ว่ามันให้ทำอะไรวะ โอเคเราออกมาเดินเล่นนะครับเพราะว่า
อ่า
เฮ้ยร้านอะไรอ่ะ
ร้านมินิมาร์ทแสนอร่อยมีอะไรกินบ้างครับ คนขายไม่อยู่เหรอ
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่นั่นนั่นอยู่
อ๋ออยู่ข้างใน
โอ้ใช่
นี่แน่พังร้าน
เออพี่ไม่ยอมคุยกับผมโอ้ยเมื่อกี้ไมโครเวฟกระเด็นออกมา
โอ้
โอ้ ซื้อไม่ได้แต่พังร้านแทน
โมโหหิวกินไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ โอ้
โอ้ยเวลาพังได้เยอะ
โอ้
โอ้ โอ้ยเดี๋ยวมันจะมาแล้วออกก่อนออกก่อนเร็วๆ
ไอ เดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนโอเคเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่นะครับผม
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
มีใครมาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ ยโอ้ Street Fighter เลย
พลังอะไรอะฮาโดเคนหรืออะไร
โอ้
นี่แน่โอ้ยไม่โดนโอ้
ไม่ไงโอ้ย โอ้ย
ยโอ้
โอ้
ยโอ้ยอุ้ยครึ่งหลอด
ยโอ้ยโอ้ย ตายเลย
อุ้ยแรงจัดเลย
เกือบตาย จริง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทุกคนตั้งสติ
โอ้ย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 
เอาเอานี่ไปก่อนเอานี่ไปก่อนโอเค
เออสวยสวยสวยระวังโอ้ยมันซ้ายซ้ายมันกำลังมาซ้าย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 ไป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 เร็วเร็วเร็ว
โอเค ว้า ปกป้องเจ้านายสุดที่รัก
เออไม่โอ้ดิกันมาได้หมดมาได้หมดมาได้หมด
นี่ นี่อืมอืมอืม เอาดาบไปหนึ่งที
ขยี้ไม่
นี่
ขยี้หมดไม่สลดขยี้อีก
อืม อืม
มันมา
อืม มาอีกเหรอ
ขวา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 ไปกระโดดถีบขวาคู่ออกยังไม่มี
นี่แน่เหวี่ยงบนโซฟาแล้วนอนกระแทกไป โอเคครับกลับไปอุดหนุนร้านนี้กันต่อทุกคนอุดหนุนเขาหน่อย
ไม่อุดหนุนหรือทำลายแล้วแหละ
อุดหนุนอุดหนุนร้านดีๆแบบนี้ต้องอุดหนุน โอเคอุดหนุนเขาหน่อยเจ้าของร้านเอ้ยเจ้าของร้านยืนร้องไห้แล้ว น้ำตาไหลอะนะ
มีแต่ป้าย
ที่ยังยืนอยู่ไม่ใช่อะไรช็อกอยู่ สติหลุดไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ล้มทั้งยืนเลยอ่ะ
โอเคเจ้าของร้านหายเฮ้ยนี่ผมไม่รู้ว่าเขาเก็บมาทำไมวะ
นั่นมาสิ
โอ
โอ้ยเยอะเยอะเลยนะ
้
เฮ้ยอันนี้มีร้านแบบเออเหมือนบ้านเบิร์นอันนี้ห้องเช่าเหรอ
เอ้ยแต่ไปไม่ได้
ประตูห้องเช่าม
เฮ้ยมันมันใกีล้แล้วมันใกล้แล้ว
หรอก
กำลังร้องเพลงเลยเร็วเร็วไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวมีใครมาอีก ไอ้พวกนี้เอาแก๊งนักเลง
เออเอ้ยมาทำไมมาทำไมนี่บ้านผมครับนี่บ้านผมนี่บ้านผม
นี่ นี่มาคนเดียวมาคนเดียวเหรอ ปกป้องโอ้โหสายเยอะจัดทุกคน
อุ้ยมากันใส่ตัว
เยอะ
เอ้ยยุ่งนายจะมาดิมันสังโกยตะโมะสังโกยตะโมะ
นี่นะ มาเลย ไอ้นี่มันแก๊งหน้ากากนี่หว่าแกกลัวโควิดเหรอเขาเลิกกลัวกันหมดแล้วโควิดอะ
มามาดิ มา มามามา
ตอนนี้เอ้ยสูบบุหรี่มีคนสูบบุหรี่ไม่ดี
เอ้ยมาสูบบุหรี่ในบ้านผมไม่ได้นะครับ บ้านผมเป็นบ้านที่ปลอดบุหรี่นะ
นี่บ้านนี้ เออ บ้านสีขาว
เออสแปมสแปมถ้า
เออ เออ
คืออะไรอ่ะ
กระทืบ
อ๋อย่ำกระหม่อม ย่ำกระหม่อมแบบไหน เอ้าแล้วแกเข้าไปอยู่ในนั้นเรา
เอ้ยขวาขวาขวามันจะมาแล้วขวามันจะมาแล้วไปเร็วไปเร็วไปเร็วเฮ้ยราเมงถ้วยราเมงด้วยเมื่อกี้
นี่โอ้ยไม่โดนเฮ้ยอือหือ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 
โอ้เอ้ยเร็ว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 สวยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
นี่นะ อย่าเข้ามา
เมื่อกี้เหมือนเหมือนผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยย่ำกระหม่อม
เออย่ำกระมง เอ้ยซ้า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 ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดติดอะไร
ซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ยนั่นน่ะเห็นไหมทุ่มมีถ้วยราเมงด้วย
กินได้เปล่า
เออลองดูดิ
กินได้เปล่า กินได้เปล่าวะ
เก็บไม่ได้อ่ะเฮ้ยมันจะมันมีตัวขึ้น
โอ้ยพลังอะไรเนี่ย พลังราเมงเหรอ
ว่า พลังแห่งลูกกระสุน
เฮ้ยพ่อ
คนเลือ
free time อีกแล้วเฮ้ยเมื่อกี้พอหยิบราเมงปุ๊บ ทุกคนเห็นพลังป่ะ
เห็นมัน
พลังอะไรวะ
พลังทอร์นาโด
เฮ้ย
เฮลิคอปเตอร์เฮ
เฮ้ยมีร้านมาเปิดใหม่ว่ะ
เฮ้ยนี่มันร้าน
ไอ้ร้านอะไรโอ้
เอาพังหมีโอ้โอ้ต่อยที
โอ้ยบ้านพัง
โอ้ย ต่อยต่อยทีสะเทือนทั้ง
อุ้ยเจ้าของบ้านกลับมารอร้องไห้แน่เลยว่ะ อุ้ยบ้านพังหมดเลยอ่ะ
โล่งเลยทีนี้โล่งเลย
ไม่ไม่มีบ้านอยู่แล้ว
เออมาอยู่บ้านเราได้นี่บ้านเรากว้าง
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
กว้างขวางเฮ้ยตรงนี้ห้องอะไรวะ
แล้วถ้าบ้านเราแคบ ก็ต้องมาจุก
ขวาขวาขวา
ขวาเหรอ
ไม่มีพี่โรนนะพี่พี่โรน
มีพี่รถสองตัว
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ตัวอีหยังนี่ เอ้ยเอาจ้ะ
เอ้ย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 โอ้ยโอ้ย
โอ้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 
โอ้ยโดนถีบ
นี่คือจอมยุทธเจ๊
จอมยุทธเอ้ยโอ้ยโดนลุง
โอ้แต่ละมือแต่ละวันนี่โอ้
ลุงนี่มันลุงนี่หว่า
โอ้ย
ลุงชุดนักเรียนญี่ปุ่นเอาชุดลูกมาใส่ทำไมโอ้ย ลุงตัวยืด
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะแฟนไอแฟนคลับอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะโอตาคุอ่ะ
ไม่รู้ โอตาคุเหรอลุงนี่แหละแบบ
น่าน่ารักเลยตามุตามิคิคุอาโนเนะเลย
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้ผมจะแตก
อุ้ยซ้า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 ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้คือกินกินเหรอ
โอนิกิริ
ดูก่อนนะ
recover เอ้ยอันนี้มันเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
เออกินไงอ่ะ เฮ้ยลุงจะมา เรากดตรงไหนกินวะ
อีไหมหรืออะไร
อีอะไรเรา
<laughs> กดปุ่มอันนี้แทนได้ไหมไม่ได้
โอเคกินแล้ว
อ้าว โอเค
เลือดเพิ่มไหมเดี๋ยว
อ๋ออ๋อข้างบนเขาคนข้างบนเขากำลังกินหรือเปล่า
ฮะ
อ๋ออ๋อ
ไอ้เว้ยแกทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
แกทำอะไร แกทำอะไรเมื่อกี้
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
ฉันเห็นนะมีควันขโมงเลยอ่ะโอ้
โอ้
ย
มากันเยอะเลยเร็วเร็วเร็วเขาจะมาหาพี่เราโอ้ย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 อย่าอย่ามาทำอย่ามาทำพี่ฉันโอ้ย้โอ้ย
เอ้ยปล่อยปล่อยอย่าเข้า เอ ย ออกมา
ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้นะเว้ย
ออกมา พี่ชายหลบไป
นี่คือพี่ชายของฉัน
เฮ้ย
นี่
รอดักอย่าเคาะนี่แน่
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ย
นี่แน่ โอ้ เยอะจัด ท่าอะไรไม่รู้โอ้เฮ้อโดนกระแทกพี่ชายเฮ้ยลุง
โอ้ยเร็ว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 โอ้ยโอ้ยลุงลุงไม่อย่าทำ
ออกไป
ลุงอย่าลุงอย่าออกไปออกไปโอ้ยเจ้าคาราเต้นี่แล้วเจอมวยไทยนะ
ออกไป เฮ้ยแล้วดูเจ้านายเราดิดูเจ้านายกลัวหัวหดเลย
เอ้ยเร็ว
แกทำ นี่แหละ
ไม่ไง
ทำอะไร
ไม่ต้องห่วง
ย่ำได้ไหมย่ำย่ำได้ไหม
ยำกะมิมเออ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 โอเค
อืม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  โอ้โห ยังมีอารมณ์ไปเล่นคอมอีกเหรอ
เออแทนที่จะไปโอ้ย
โอ้โหเยี่ยมเขาบอกว่าเราทำเยี่ยมมาก
โอเค
เฮ้ย
กินยังไงนะ
กินกินไม่เป็นแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยเลือดเลือดน้อยเลือดน้อย
เออเราต้องหาอะไรรับประทานก่อนนะทุกคนนะอันนี้คืออะไร power
เมื่อกี้ปุ่มอะไรอะ อีป่ะ
ไม่ไม่ผมมันมันผมกดตรงนี้ว่ะ
คลิกค้างอะไรอะไร
นี่ไง
โอ้ฮะ
ฮะ
อ๋อฮะ
พี่ชายหุงข้าวด้วยวิธีนี้เหรอครับ เออมัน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 ไม่ใช่มั้งพี่ชาย
ที่บ้านไม่มีเตาแก๊สเหรอ
โอเคเหมือนเราต้องกินจากที่พี่คนนี้เขาทำให้เรากินนะ
โอ้พี่ชาย
ทีแรกเห็นถือบ้องบ้องแล้วมีควันก็ตกใจ
เออว่าจะมีจุดไฟแล้วก็วู้เลย
โอเคได้แล้วเพิ่มพลัง
โอ้เคยอุ้ยเพิ่มยังไง
ขอบใจมากนะ เขาบอกว่าเออคืออะไรรถโอนิกิริ
เฮ้ย
drop แล้วโอเค
โอนิกิริ
คอนิซูรุโอมากุกิ
เรามั่ว
เฮ้ย ลงมาข้างล่างอ้าวสองพัน
มาแล้วเอ้ยตอน stage หนึ่งผ่านแล้วมันทำไมกินข้าวแกงกะหรี่แล้วอันนี้กินอะไร
เออ หิน หินอะไรวะ Trap unlock หรอ
เป็ด
เหมือนเหมือนเราสามารถวางกับดักได้เหรอเดี๋ยว I need to escape
I need to escape เขาจะออกจากโรงเรียน
ลุง
โอ้
เฮ้
ย
ยอะไรครับเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยรถ
ผม อ๋อต้องหลบต้องหลบ
เออ
อุ้ยอุ้ยหลบให้ได้ หลบลุง
ไม่แล้ว
อ๋ออ๋อวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วจัดเลย
คนใน เหมือนไอเกมที่โดนหนีรถไฟหนีตำรวจอะไรซับเวย์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ซับเวย์เหรอ
เออ
เดี๋ยวลุงใจเย็นหนาใจเย็นหนา
โอ้ยแล้วทำไมคนในโรงเรียนไม่มีสาวแจ่มๆบ้างเลยมีแต่อะไรเนี่ย
นี่แหละ แจ่มที่สุดในโรงเรียนแล้วคือลุงเนี่ยแหละ
อ๋อโอ้
โอเคทุกคน
โอ้จะขยันมาอะไรกันนักหนา
เราพยายามเราเราเราอ้าย
เอ อ
เย
เอ๊ผ่านแล้ว
้ นี่เกมอะไรเนี่ย
งงจริงๆเลยอ่ะ
คือคุณให้ผมเล่นอะไรครับเนี่ย อ๋อเย็นแล้ว
โอเคแล้วทำไมเป็นส้มๆเลย
เย็นไงช่วงเย็นละ
อ๋อ
โอเคเก็บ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 
เก็บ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  โอเค
โอเค เอช พี เต็มละ
โอเคเยี่ยมยอด
เขาบอกว่าต้องให้มั่นใจว่าไม่มีใครอยู่ในห้องของฉัน
ขวาทางขวา
มี
โอ้โหพี่ชาย
ทางขวา เยอะแยะจริงๆเลย
ไม่ได้ให้พักให้ผ่อนกันเลยทีเดียว
จริง
นี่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 
เออเออเออไม่ไม่
อ่ะมีลุงเข้ามา
เออสวยต่อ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 ยสวยอุ้ยมาโอ้
นี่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  นี่เนี่ย โอ้ยเหลือหลบก่อนเดี๋ยวเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าระวังระวังกับดักได้
โอ้
อ๋อนี่ วางกับดักเป็ด
โอ้
เป็ดน้อยอาบน้ำเหรอให้คนมาดูอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วคือ เป็นน้อยอาบน้ำ
อ้า
อะไรเนี่ย
ปืนยาสีฟันเหรอ
มันมีด้วย
เฮ้ยจะขึ้นบนแล้วจะขึ้นบนแล้ว
โอ้ มากันอย่างเยอะเลย
ดักก่อนดักก่อน
วันนี้วันนี้กิริยังไม่ต้องทำ
เดี๋ยว เอากดผิดไม่รู้ลวนหมดแล้วทำอีกแล้วพี่ชาย
อ่ะ โอ้ เอา
หมดหรอของหมด
โอ้ย
ของ หมด
Help me เร็วๆโอ้โอ้เร็วๆโอ้
โอ้ยมันขึ้นมาเต็มเลย ลุง
โอ้โอ้มากันเยอะเกินโอ้ยสู้ไม่ไหว
เอ้ยใครมาเคาะ งพี่ชายผมออกไป
โอ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวเราหัวปูดเลยเออ
ไอ้นักเลง หัวโอ้โห
โอ้ยโอ้ยอย่างเยอะ
โอ
โอ้ยแล้วเขาเหมือ้นใช่อะไรเราขนาดนั้นน่ะเราไป
ฉันทำอะไรผิดเนี่ย
เออเราไปทำอะไรอุ้ยเรามีคนเข้าบ้านเปล่า
เอ้ย
เข้าห้องหรือเปล่า
ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งห่วงคนเข้าห้องไอ้
อ้า
ย
ย
แกทำอะไรพี่ชายฉัน ลุง เดี๋ยวคืออะไรอะ game over
Game over
ต่อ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 กีตาร์ทำอะไรกินนิ้วเหรอ
ใช่
ฮะ
โอเคยังตอนเย็นอยู่
อ๋อโอเค
เหมือนเริ่มใหม่ทุกคน อ่ะเรามี robo arm คืออะไร
เรือ robot arm ฮะ
อ๋อเอาไว้ดักเอาไว้ดัก
โอเคโอเค ก็เยอะอยู่นะ
เดี๋ยวผมผมไปดักทางนู้นบ้าง ทางนู้นก็มาเยอะ
โอเค
ฮะ
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
ปลาย่าง
ฮะคือหลอกหลอกให้เขามากินปลาย่างเราเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
อันนี้ล่ะ
เทมปุระ
ร้านเทมปุระ
เทมปุระฟรี ฮะ อะไรเนี่ย
เป็นการถ่วงเวลาเหรอ
เอาวางอีกได้ไหมวางอีกได้ไหม
เดี๋ยวดูดิ
วางเอาแต่ละห้องแต่ละห้องเลย
โอ้โหเต็ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออยอ
ลุง นี่เนี่ยราเมงพ่อหนุ่มราเมง
เนี่ยเนี่ยวางได้ไหมวางห้อง
แป๊บนึงนะ อ๋อห้องนี้วางไม่ได้แต่เราห้องวางของได้ไม่เหมือนกัน
โอเค
ห้องนี้ล่ะที่หลอกโอ้โหไม่มีใครกินปลาเลยเหรอ
ถ้างั้นต้องวางอันนี้อ่ะ
ให้ตายเถอะ โอ้ยมันพังประตู
โอ้โอ้โอ้มันสงสัยไม่มีใครอยากกินปลาเลยอ๋อปลาหมดเปล่า
นี่มัดรวมมัดรวมมา จริงเหรอกินจนนี่เนี่ยหุ้ยท่าอะไรอ่ะ
กู้คิกฮะท่าอะไรอ่ะ
ท่าอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะคือนั่นนี่
โอ้ยบานโอ้ย
โอ้ยมียาสีฟันติดตูดกันทุกคนเลย
เฮ้ยอย่าขึ้นอย่าขึ้นเฮ้ยนั่น
โอ้ยโอ้ยนั่นไอ้เทม
เฮ้ยเทมปุระเทมปุระแมน เฮ้ยเทมปุระ
เฮ้ยโอ้ยเร็วๆขึ้นไปกันเร็วๆขึ้นไปกันเร็ว
เดี๋ยว ไอ้เทมปุระออกมา
โอ้
คืออะไรอ่ะ
เทมปุระแมน
คือเทมปุระแมนมาไงวะ
อ๋อตกใจ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เออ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 โอเคโอเคตีมันสวย
โอ้โหเยอะจัด โอ้โหใครเข้ามาไม่รู้ผมต่อยหมดนะไม่สนนะ
เออ
ลุงเหรอลุงแก่แล้ว
ต่อยหมดไม่สนลูกใคร
นี่
โอ้ยทำไมมันเยอะจัง
บะหมี่ราเมงแมน
เฮ้ยเฮ้ยระวังมันมันถูกมันถูกมันถูก
ลุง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 ออกมา
โอ้ยลุงอย่าลุงอย่าลุงอย่าเข้ามาลุงอย่าเข้ามา
โอ้โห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 ลุงเด้งเด้งไม่หยุด
เออเอาจริงๆเลยอาจจะสู้ไหวก็ได้นะถ้าเราแบบรู้ท่า
ทำไมไม่ไม่ช่วยกันล่ะพี่ชายแอบแอบฟังอย่างเดียวเลยอะ
เออ
โอเค โอ้ย ยกนิ้วอีกแล้ว
โอ้ ยเหนื่อยเหลือเกิน
โอ้ คืออะไรกดเนี้ย
Y
interact ปรับเวลาเหรอ
X X X X
ปรับเวลาทำไมอะ
อ๋อเวลามันจะน้อยลงอ้าวหมดเวลาแล้ว
อ้าวทีนี้ก็มาเร็วขึ้นนะดิ
เวลา free time อ่ะเออโอ้ย
ก็ไม่รู้อ่ะ
วางได้ไหมเออเอออันนี้นี่นี่
เออเอออันนี้ วางรถบังคับไว้ดัก
โอ้ ฮะ คือ
ไม่รู้ อ่ะผมได้อาวุธมา
อะไร
โอเค
โอเค เก็บ มาเอา
มา
มาดิ
เข้ามา เฮ้ยเฮ้ยหมัดเหรอ นี่ใครเข้ามา
มาดิ มาดิ
โดน นี่แน่มาดิมัดรวมมาเลย
มาดิ มาดิอุ้ยระวังหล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 ัง
หลังไม่เหรอ อุ้ย เดี๋ยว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  อุ้ยไม่กินไม่กินราเมงกันเลยเหรอพี่ชาย
เอาอุ้ย เออไม่กินปงกินปลากันก่อนเลยเหรอครับพี่ชาย
กินราเมงกันก่อนดิ นี่แน่อุ้ยอุ้ยเยอะจัดเยอะจัด
โอ้ยมันมันมีกำลังจะขึ้นมาหรือเปล่าระวัง
อันนี้ก่อน
โอ้ย โอ้ยอะไรมันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
มันเยอะมากเลยไอ้ไอ้นั่น
แล้วแล้วเราวางของไว้ในห้องนี้ได้ไหม
ไม่แน่ใจตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว
โอ้ยเออตอนนี้เยอะมาก
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวเข้าไป
โอ้ย เอ้ยเทมปุระเทมปุระต่อยเทมปุระต่อยเทมปุระ
เทมปุระ ไอ้เทมปุระแมน ไม่นะ ไหน
ทำรถ
นี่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 
เออเออเออโอเค โอเคตั้งลองลองดู
free time หรอโอเคเดี๋ยวผมลองลองดูว่าผมมาตั้งอะไรได้เพิ่มเปล่า อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ตั้งรถโอเค
โอเค อันนี้
คืออะไรอ่ะ
เราทำใหม่ได้เหรอ
ห้องนอน
ยังไง
ไม่แน่ใจว่ะโอเคมีเวลามีเวลาไม่เยอะโอเคเหมือนเราต้องฟาร์ม
โอเคโอเคฟาร์มฟาร์มของฟาร์มของต่อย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 ลุกลุก
ฟาร์ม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  โอเค
แล้วเราเพิ่มเลือดกันไหม
ได้ได้ได้แป๊บนึง
โอเค
โอเคเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดต้องไปเพิ่มในบ้าน
โอเคโอเคโอเค
ต้องให้พี่ชายเราทำอาหารให้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ กลายเป็นคนจิ๋ว
โอ้ ยต้องขับรถ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยผมลงได้ไหมอ่ะผมอยากลงอ่ะ เฮ้ย แล้วโอ้โหลดพลังหมัดเหรอ ไม่ใช่แล้วออกดีกว่า ไปทุกคนไปหาพี่ชายก่อน
เร็วเร็วเร็วไปจะไปน้องชายกัน
นี่ โอเคทำนี้ให้กินหน่อย
โอเค น่าแล้วเราตั้งได้ไหมเราตั้งได้ไหม
ฮะ ไม่มีข้าวเหรออันนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองผมลองตั้งนี้ดูดิ
X X กด X เข้ามากด X
โอเคปลาเอาไว้ให้พวกนั้นกิน
อ๋อโอเค
มันกินปลา เอ้ยปลาจรวดเฮ้ย
ฮะ เออโอ้
ใช่เหรอ <laughs> แปลกๆว่ะนี่เนี่ยลุงเข้ามาได้ไงอุ้ยคนเยอะมาก
เออสวย เขาบอกเขาบอกวันนี้กินนี่เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินตอนเนี้ยไม่ว่างโอ้โห
โอ้ยเยอะเกิน โอ้ยจะเยอะเลยขนาดนั้นเนี่ย
เฮ้ยมันมาทำไมไอ้นี่กระสูบบุหรี่อย่างเดียวเลย
เอ้ย
เดี๋ยวอ้าขึ้นก่อนขึ้นก่อน
โอ้ โอ้ยอะไรมันอีลุงตรงนางไว้วะเลย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ยถอยไป
โอ้ ย โอ้
โอ้ยมันเยอะเกินอ่ะ
ย โอ้ย
ไม่ไหวอ่ะทุกคน
โอ้ยเยอะเกินไปแล้ว โอ้ยคนจะมาตายในบ้านผมแบบนี้ไม่ได้นะ
ออกไปออกไป
โอ้ย
เอ
โอ้ย
อเอ้ยติดบันไดว่ะ ลุกขึ้นมามาใส่เดียวใส่เดียวใส่เดียวนี่แหละโอ้โห
เยอะเกิน
เฮ้ยตรงบันไดได้อยู่นะ อันนี้คือจุดจุดดักนะตรงบันไดอ่ะ
อ๋อใช่แล้ว
เพราะมันมันมาได้ทีละตัวไง นี่แหละนี่แหละฉันจะปกป้องเจ้านายของฉัน
เออเออเออ
จากอะไรก็ไม่รู้แต่ละคนแปลกไปหมดเลย
จริงแต่ละคนแม้แม้กระทั่งเราก็แปลกด้วย เออ
นี่แหละ
เออ
นี่แหละนี่แหละ
ตัวสุดท้ายแล้วกันนะคิดว่าตัวสุดท้ายแล้วล่ะเอ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
เฮ้ยกินราเมง พลังราเมงเหรอ
เก็บเก็บ กิน
พลังราเมง
เออโคตรเท่โคตรเท่
อุ้ยแรงจัดอะ เตือนว่าอะไรอะ
เตือนอะไรเอ่ย
เฮ้ยต่อรถไฟผ่านโถเอ้ย
เฮ้ย โอ้ตกใจ
ไม่รู้พังก่อนแล้ว ฟาร์มเขาเรียกฟาร์ม
อะไรดำๆอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อมืดแล้ว
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
มืดมันมืดไง
มืดแล้วไม่สนขอพังร้านก่อน
เอ้ยมันมามันมาแล้วมันมาแล้วโอ้
<laughs> ไม่ได้ให้พักให้ผ่อนเลย
จริง เนี่ยอันนี้วางได้ไหมวางวางวางกับดักได้ไหม
อันนี้อะ
เออนั่นอะ body pillow อะ body pillow
ของไม่พอต้องไปฟาร์มไม่ได้ฟาร์มมา
โอ้ย
โอ้โหมาถึงมาถึงปล่อยพลังเลยเหรอพี่ชาย
โอ้ นี่ไม่นี่ไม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 ่
เฮ้ยมาน้อยอยู่มาน้อยมาน้อย
มาน้อยแต่มานะ
โอเคเดี๋ยวเราลองเราลอง ฮึ
เยอะส่วน
บ หดตัวก่อน
ไปชนเลยมาโอ้
นี่แน่
เออมาดิมาดิแค่นั้นเหรอ
เฮ้ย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 อย่าเหยียบรถ
เอ้
นี่แน่
ยมาดิมาดิ
<laughs> อะไรอะคืออะไรอะเชฟบอก
นั่นคืออะไรอะเชฟบ้า
นี่ เอารถกระเด็นเอารถแตก
โอ้ เชฟบ้าเลยอู้
เอา หูเยอะจัดเยอะจัดทุกคน นี่แหละ
มีท่าไม่ตายไหมอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ท่ามั่วอยู่มั่วอยู่มั่วอยู่
เออเออว่าไปก่อนโอ้
เอ้ยเราโดน
ยโดนเออ
หมดหลอดอุ้ยเกือบหมดหลอดกลับขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นก่อน
เร็วเร็วเร็วโอ้ยไม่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 ไหวไม่ไหวไม่ไหว
นี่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 ยาสีฟันยาสีฟันมันทำอะไรได้วะ
เออเออสวย ไม่รู้
ไอตัวนี้ล่ะขึ้นมาขึ้นมาโดนขึ้นมาโดนขึ้นมาโดนบอกเลยแกไม่รอดโอ้ยพลังเยอะจัด
เออเออไม่ไง อุ้ยแต่ตอนนี้
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสั่งให้เขาทำ
โอเคโอเคโอเคสั่งสั่งไว้สั่งไว้ โอเค
ทำเลยด่วนๆเลยพี่ชาย
เร็วเร็ว
โอเคเดี๋ยวรอตรงนี้ก็ได้
คือในข้าวหมด
ข้าวหมดหรอ
ไม่หมดหรอกไม่ใช่ มันมาแล้ว
นี่นี่นี่ดักตรงนี้แหละ
เออเออสวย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 
คืออะไร
อ๋อเขาบอกว่า
โลโบ
ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นผมทำภารกิจไม่สำเร็จหรอครับ พี่ชายมันประแมนเด้
เนี่ยทำไมมันขึ้นแดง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 คือหยุดหรือเปล่า
คืออะไรทุกคนอีหยังวะ
หรือว่าเราต้องรอ
ต้องเริ่มใหม่เหรอ
ฮะ
ให้ตายเถอะฉันโกรธพวกแกแล้ว โอเคทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะเกมกินเกียนจากประเทศญี่ปุ่นนะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปแล้ว
ได้แล้วครับ เจอครับบ๊ายบายโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้เฮ้อ
โห
ถ้าไม่ตายอะไรอีกแล้ว